คุณย่า พี่เราเหนื่อย เราคิดว่าพี่ไม่เหนื่อยหรอ หืม เที่ยวบินที่ 3แล้วนะทุกคน เพราะว่า เอ้ย แต่เมื่อกี้ไม่ได้บิน เพราะว่าพี่ฟรีนกดปิดเอง นี่ อันนี้ก็คือไม่ใส่ฟิลเตอร์ ใช้ Wi-Fi แล้ว เพลงคุณย่าคือ ย่า ย่า เบาเสียงหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอาผมยุ่งอีกอะ เว้ย พี่ชีสวัสดีค่ะ ร้อนจัง โอ้ พี่แอร์สวัสดีครับ ไม่ใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ไม่ง่วงหรอคะ ไม่ง่วงค่ะ สู้ชีวิตให้คุณย่ามาไลฟ์ด้วย คุณย่านอนแล้วค่ะ คุณย่า เมื่อกี้คุณย่านอนแล้วคุณย่าเปิดเพลงแบบเสียงดังมาก อยู่ดีก็เปิดเพลงเสียงดังมาก แล้วเป็นเพลงที่แบบ ลูกทุ่งลูกใจ เว้ย รอดูละครด้วย ขอบคุณค่ะพี่แอร์ เดี๋ยว 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม ไปแยะ อันนี้คือโทรศัพท์อะ ขิดและ สุขิต ในวันที่ดือ อันนี้มาไลฟ์ใน IG เอ้ย ใน iPad เออ ก็ไลฟ์ใน IG นี่หว่า เบกเบกหายไปไหนแล้ว ไปเรียนแล้วมั้ง อุ๊ย โทรศัพท์กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะพี่สาว Aku cinta kamu ไม่ไปไวจัง อ้าว โทรศัพท์สุขิต ไลฟ์3รอบแล้วอะทุกคนมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะ ไม่เคยมีวันไหนที่แบบว่า IG จะเห็นใจเลยอะแบบ บินไม่บินก็กระตุก วันหลังมาไลฟ์ใน iPad ดีกว่า สรุป iPad ร้อนอีกพี่สาว ซื้อโทรศัพท์ใหม่แสๆเลย How to live ให้ไม่คิด Original ทุกอย่างใช่จริงทุกคนไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ไม่ต้องเปิดเพลงไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ไลฟ์กันหน้ามันๆแบบนี้ไปเลย มันจริงใจมันจูมันดีที่สุด ไม่ต้องพูดอ๋อโอเคไม่ต้องพูดด้วยโอเค ทำไม ทำไมเนี่ยโทรศัพท์ หายเจ็บยังคะอ๋อมือเหรอคะ หายแล้วค่ะอุ๊ยเอาเจ็บอยู่ ยังอะไรติดตาอ๋อไม่มี ยังเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเหมือนมดกัดนิดเดียวเอา เจ็บอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่า มันแบบ มันหนีบจนช้ำเสียงแอร์จะติดลิขสิทธิ์ไหมคะ ขอร้องเสียงแอร์ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมั้ง เพราะว่าห้องน้ำที่ห้องพี่ฟรีนมันมี2ประตูใช่ไหมทุกคนมันเชื่อมกับ ทางเข้าห้องแล้วก็อยู่ข้างนอกด้วยแล้วพอทีเนี้ย จะปิดประตูอะ แล้วอีตัวประตูตรงเนี้ยมันก็หนีบแบะเข้ามาก็เลยแบบ โอโมเจ็บ ก็กลายเป็นว่า ช้ำเลย พรุ่งนี้ I'm still watching whatever I don't understand. Oh, lovely. หืม คอเขียวหรือคอม่วง พรุ่งนี้งานเช้าค่ะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อันนี้ไปจิ้มโบท็อกมานะคะ ก็เลยช้ำเข็มนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้โดนประตูหนีบที่คอแล้ว เพราะว่าหน้าก็ช้ำหรือปะนี่ไง วันนั้นที่ไปทำสวยกับคุณหมอมา การอุบิเหตุตอนทำสวยเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน Who hurt you? <laughs> ไม่มีใคร ประตูหนีบคอยังไงก่อน ทำสวยแต่ก็หล่อเอา I love you. I love you too. วันนี้พี่จะนอนกี่โมงคะ น่าจะ ตอนนี้เลยค่ะ ล้อเล่น น่าจะประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนค่ะ 까리 짱 예쁘다. 같이 갈래?
พี่เบคทวิตเห็นและเห็นก่อนอีกเพราะว่าตอบไปแล้ว ไพ่วะ ใครอ่ะ น่ากลัว มองไม่เห็นอ่ะน่ากลัวน้องลบเหอะ โทรหาก่อน
ฮัลโหล
ลบทวิตเดี๋ยวนี้นะ เธอมันแบบ ไผวะ <laughs> น่ากลัว
ตลก
ขอร้องได้ไหม
ว่าจะลงแป๊บเดียว
ขอร้องได้ไหม
ได้
คุยกับคนในไลฟ์เร็ว
อ่ะเปิดแล้วเหรอ
เนี่ยเปิดอยู่ให้เบกกี้ขอสวัสดีครับเบกกี้
สวัสดีค่ะ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวนะ
แค่นี้แหละแค่นี้
เธอใช้อะไรโทร
ใช้โทรศัพท์
เอ๊ะ iPad เหรอ
ไม่พี่ฟินใช้iPad Live
อ่าแล้วโทรศัพท์อันนี้เหรอ
Yep
อ่าโอเคโอเค พรุ่งนี้เจอกัน
จะแป๊บหนึ่งจะกันค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะลบลบด้วยนะ <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย Good night เหมือนผีมาได้ เติมเน็ตมาเห็นคนรักกันคนเหรอ <laughs> เธอตลกอ่ะ เอิม โอ้หัวยุ่งจัง เอิม อะไรนะแป๊บนึง ขายไหมเสียงหัวเราะ บักขายเจ้า อยากให้พี่เบคไลฟ์ด้วยเหรอ พี่เบคไม่ว่างมั้ง พี่เบคทำงานมั้ง พี่เบคทำการบ้านมั้ง ทุกคน Why you so cute Freen? I don't know why หัวเราะอร่อยนะ จริงป้าเคยชิมหมอ อุ๊ยล้อเล่น สู้กับไอจีเวอร์เนี่ยเห็นไหม พอไม่ใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหม แล้วพอแบบ พอไม่ใส่ฟิลเตอร์ พอไม่เปิดเพลงปุ๊บ ไหลลื่นเวอร์ คุยเป็นฟ้าเป็น น้ำไหลไฟดับ ฟ้ามาจากไหน ไข่ปิ้งต้องใส่อะไรบ้างหรอค่ะ หรอค่ะหรอ ค่ะ ค่ะ คือมีไม้เอก คะ คือไม่มี แต่ถ้าเป็นคำถามนี่คือต้องถามว่าไข่ปิ้งต้องใส่อะไรบ้างหรอคะ ขอสูตรหน่อยคะ คือไม่มีไม้เอกนะน้อง น้องต้องตัดไม้เอกออกนะคะ คะ คือมีไม้เอกค่ะ เอ้ย คะ คือไม่มีไม้เอก แต่ค่ะ คือมีไม้เอกนะคะ นะคะ ก็ไม่มีไม้เอกนะคะ เอาเป็นครูภาษาไทยไปเลยว่าสั่น เออใช่ คุยเป็นวรรคเป็นเวร Hi Hi love Hi Good night นะคะ ได้ค่ะ ถ้าใครจะไปนอนก็ขอให้คืนนี้หลับไม่ฝันนะคะ Hi อ๋อใช่ใช่ต้องค่อยๆพูดเอา ตัวหนึ่ง นี่ คนนี้เก่ง อยากเรียนกับครูคนนี้ค่ะ ค่ะ นี่ถูกต้องค่ะ เอาไปเลย10 ดาว พี่ฟรีนเป็นคนเหนือเหรอคะ พี่ฟรีนเป็นคนภาคไหนคะ เป็นคนกรุงเทพเนี่ยค่ะ เจ้าคือฮั่นน่าฮักแท้ ขอบใจหลาย ขอบพี่ฟรีนน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากบีบแก้ม Do you love me? Yes, I love you. Cute. เออจ๊ะเอพี่แป้ง ทำพรุ่งนี้พี่ไปไหนมาคะ ยังไม่ได้ไปเลยเธอ พี่ฟรีนหน้าซีดจังค่ะ ค่ะ เอาสูมันก็ต้องซีดแหม เพราะว่าบ่ได้แต่งหน้าเจ้า เอ้า เป็นคนบ้านไหนวะ อ่านคอมเมนต์ทันออกฟรีน พยายามอยู่ค่ะ <laughs> พยายามอ่านเอ็นดูอะแบบก่อนพี่ฟรีนนอนต้องทำอะไรก่อนนอน อันดับหนึ่งก็คือจะต้อง ถ้าวันไหนอยากอ่านหนังสือก็จะอ่านหนังสือ แล้วก็จุดเทียนหอมนะคะ แล้วก็ฉีดอันนี้ ของ Bath and Body Works กลิ่น Rose Water and IVY คืออะไรไม่รู้ นั่นแหละ <coughs> แล้วก็ต้องปิดไฟนอนนะคะ ปิดแบบปิดให้สนิท อย่าให้แสงรบกวนเรา พี่ฟรีนพูดไทยชัดมาก จริงก็เพราะว่าเรียนภาษาไทยเยอะมากค่ะ ช่วงนี้อ่านหนังสืออะไรคะ ต้องถามว่าปกตินอนเช้าใช่ไหม ขอร้อง ไม่เช้าแล้ว นอนไม่เช้าแล้วนะคะ น้องนาย ตอนนี้กำลังอ่านเล่มนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงหยิบจากหัวเตียงให้นะคะ มีใครบางคนหวังให้เธอมีชีวิตที่ดี เล่มนี้ของ Spring Book หรือเปล่า ไม่รู้ทุกคนแคป นั่นแหละ ขอชื่อฟิลเตอร์หน่อยค่ะ เอาไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ โพ พี่ฟีนหน้าเหมือนพี่ฟีนจังเลยค่ะ เอ้า <laughs> พี่โกหกอ่ะเห็นนอนเช้าตลอด ไปพูดจะอันได้จะใด โอ้ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ พี่ฟินชื่ออะไรเหรอครับ ไม่รู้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  พี่ฟินพูดอีสานได้ไหมคะ พูดได้ค่ะ ไม่ได้อ่ะ ถ้าวันไหนมีงานอย่างพรุ่งนี้มีถ่ายแบบใช่ไหม ก็จะแบบ พยายามนอนให้ไวๆนะคะ อยากเห็นพี่ฟีนขายขำค่ะ ทำไม่ได้ค่ะ ขายสวยตลอดค่ะ อืม ผมดูพี่จะหลับและ หลับเลย ฟีนทำเสียงน้องพีได้ไหมคะ อู้จะชนแล้วจะชนแล้ว พี่ฟินไปไหนคะ อยากเห็นพี่ฟีนค่ะ เอา ปิดแอร์ก่อน เอ้า รีโมทแอร์ไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วมันจะหนาว ขายสวยแง่แง่เลย เอิ่ม เดี๋ยว4 ทุ่มจะไปแล้วนะคะ พี่ฟรีนไลฟ์ถึง4 ทุ่มพรุ่งนี้แทนได้ไหมคะอู้ มาต้องยะหยั่งละมั้งหนู ไม่ได้ค่ะ ขอชื่อหนังสืออีกรอบค่ะนี่ครับ มีใครบางคนหวังให้เธอมีชีวิตที่ดี ฮะดีมันจะดีเธอ นะคะ You are very beautiful บอนบอนดื้อไหมคะ บอนบอนไม่ดื้อบอนบอนน่ารัก พี่ฟินชอบน้องทีค่ะ น้องทีน่ารัก น้องพีจะซน จริงๆก็ชอบน้องพีเหมือนกัน แต่น้องพีก็ซนดูซนดูเป็นเด็กแบบแสบ มีอีกสักสองเล่มไหมคะ เอ่ม อันนี้ไหม โอ๊ะ แป๊บนึงนะคะ เปิดกลุ่มอันนี้ของพี่วินนะทุกคน โปรดอย่าใจร้ายกับหัวใจของเธอ อันนี้ก็ดี ดีมากๆ อันนี้อ่านจบแล้ว ลองดู บอนบอน ดูชอบพี่ฟินมากเลยนะคะ พี่ฟินก็ชอบบอนบอนนะคะ ชอบหมาทุกตัวบนโลก ฝันดีนะคะบ๊ายบู Good night ค่ะ Good night นะคะทุกคน ขอให้ วันนี้หลับฝันดีนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนะคะ อันยอง อันยองนะทุกคน Good night บ๊ายบาย